เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เนาะโอเค สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานนะครับ และการทดสอบนะครับ เครื่องเปิดปิดไฟด้วยรีโมทคอนโทรล8ช่องนะครับ โดยสามารถที่จะแบ่งการทำงานได้ 2 โหมดก็คือในโหมด auto นะครับสำหรับในโหมด auto นะครับก็จะทำการนะครับตรวจจับความเคลื่อนไหวของคนนะครับที่เข้ามาอยู่ใกล้นะครับในระยะประมาณ 5-10 เมตรนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะปรับความไวมากเท่าไหร่นะครับ แต่หน้าที่นี้ครับเพื่อให้ง่ายต่อการ test นะครับ ผมจะปรับความไวของตัวเซนเซอร์นะครับให้ไวต่ำที่สุดก็อยู่ได้ประมาณ 5-7 เมตรนะครับสำหรับตัวเซนเซอร์ที่เราไว้สำหรับในการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เราใช้เซนเซอร์ที่ชื่อว่า PIR นะครับ ซึ่งก็คือเป็นตัวหัวสีขาวๆตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว PIR ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการนะครับเป็นเซนเซอร์แบบอินฟราเรดนะครับ ก็คือจะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของรังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากมนุษย์นะครับ ถ้าเกิดว่ารังสีอินฟราเรดนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไปให้ในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งตัว controller ของเรานะก็จะใช้ Arduino Uno นะครับ 328P เป็นตัวประมวลผลหลักนะครับตัวนี้ โดยต่อเข้ากับบอร์ดรีเลย์ขนาด 8 Channel นะครับ ซึ่งไว้สำหรับในการตัดต่อไฟนะครับ ให้หลอดไฟติดดับตามที่เราต้องการนะครับสำหรับไฟที่จะมาเปิดปิดหลอดไฟนะครับ เนื่องจากว่าหลอดไฟที่เราใช้นะครับเป็นขนาด 220 โวลต์นะครับ โดยหลอดไฟของเรานะครับสามารถจะใช้เป็นหลอดไส้ก็ได้นะครับ หรือว่าหลอดตะเกียบก็ได้นะครับ ใช้งานได้หมด แต่ว่าหลอดไฟต้องไม่เกินประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ แต่ที่เราใช้นะครับแต่ละหลอดก็อยู่ที่ประมาณ 40-100 วัตต์เท่านั้นเองครับก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับส่วนประกอบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยบอร์ด Arduino Uno นะครับทำหน้าที่เป็นประมวลผลหลักนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการเขียนโปรแกรมเป็นภาษา C นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการรับนะครับคำสั่งจากตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ตามหมายเลขที่เรากดตั้งแต่1ถึง8นะครับ เมื่อเรากดรีโมทแล้วนะครับลำแสงอินฟราเรดจากรีโมทนะครับ จะเข้ามาสู่นะครับตัวรับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวรับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าบาร์รับอินฟราเรดนะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งพันออกมาเข้าสู่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อทำหน้าที่ให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับทำการประมวลผลว่าเราได้กดหมายเลขอะไรนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟนั้นเปิดปิดตามที่เราต้องการนะครับสำหรับการเปิดปิดนะครับ ก็จะกดหมายเลข 1 2 3 ตามดวงของหลอดไฟนะครับ โดยดวงนี้นะก็เป็น1อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากดอีกครั้งหนึ่งจากติดก็จะกลายเป็นดับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งจากดับก็กลายเป็นติด หรือว่าเรียกในระบบนี้ว่า toggle นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับตัวรีเลย์ของเรานะครับหน้าสัมผัสสามารถรับได้ประมาณ 10 แอมป์ก็โหลดได้ไม่เกิน 1,500 วัตต์นะครับ โดยทำงานที่ Logic Low นะครับ ต่อเข้ากับสายแพรนะครับ เข้าสู่บอร์ด Arduino Uno ของเราเพื่อทำหน้าที่ในการรับคำสั่งให้เปิดปิดหลอดไฟนั่นเองสำหรับการทดสอบนะครับ นี้เราก็จะใช้รีโมทตัวนี้ไว้สำหรับการทดสอบสำหรับรีโมทนะครับ เราต้องใช้กับตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรีโมทเครื่องอื่นๆ ชนิดอื่นๆเนี่ยไม่สามารถใช้ได้แล้ว เพราะว่าเราได้ล็อกสัญญาณไว้กับรีโมทตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งรีโมทแต่ละรุ่นเนี่ยสัญญาณแสงอินฟราเรดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ เราลองกดหมายเลข1นะครับ หมายเลขหนึ่งครับหลอดไฟอันดวงแรกก็จะติดตรงนี้นะครับ ถ้ากดอีกครั้งนะครับ หมายเลขหนึ่งอีกครั้งนะครับ ก็จะดับก็คือเป็นลักษณะของ toggle นะครับ ก็ลองกดดูครับ1นะครับ การเล็งนะอาจจะต้องนะครับเล็งให้ตรงนิดนึง เพราะว่าตัวเซนเซอร์ตัวมันเล็กครับ ฉะนั้นเนี่ยมุมในการรับสัญญาอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับนะครับ6ครับ7 8ครับ ถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่งเริ่มแต่1นะครับ มันก็จะดับ นะครับตามนี้ สว่างไสว นะครับ อันนี้คือในโหมด auto เอาโหมด manual นะครับ ซึ่งโหมด manual ก็จะทำให้เรานะครับเปิดปิดได้เหมือนกับสวิตช์ไฟอันนึงนะครับ โดยใช้รีโมท ซึ่งรีโมทนี้ก็มีระยะประมาณ 5-10 เมตรนะครับ ก็ใช้งานได้โดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ประมาณนี้ นะครับเรียง อันนี้เปิดไม่เรียงนะครับ อันนี้นะครับ 4นะครับ อันนี้คือในโหมดนะครับ manual ก็คือเปิดด้วยมือ แต่ว่าในเครื่องนี้นะครับมันก็สามารถโหมด auto ได้ครับ โดยการเปิดโหมด auto โดยการกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือโหมด auto นะครับ ถ้าเรากดโหมด auto ปุ๊บนะครับ เล็งเข้าไปตรงๆนะครับ ปึ๊บถ้าเกิดว่ามันเจอความเคลื่อนไหวหรือเจอมนุษย์นะครับ มันก็ติดเรียงกันไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าอยู่ห่างๆมันก็จะดับเองอัตโนมัติเช่นกัน ถ้าเราเคลื่อนไหวนะครับเช่น การกวาดมืออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราสักครู่ เมื่อกี้ไฟตกนะครับสำหรับ supply นะอาจจะต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ supply ของ controller เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือใช้ไฟจาก USB ตรงนี้นะครับประมาณ 5 โวลต์นะครับ ตรงนี้ต้องใช้ 5 โวลต์ชาร์จแบตเตอรี่ของ Samsung หรือว่าอะแดปเตอร์ชาร์จของ Samsung ไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์เพราะว่าตัวรีเลย์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกินไฟนะครับ ป้อนเข้าสู่ตัว Arduino Uno แต่ว่าหลอดไฟนะครับเราใช้ 220 โวลต์ก็คือใช้แหล่งจ่ายไฟ 2 อันนั่นเองนะครับ อันนี้คือเราเคลื่อนไหวมันก็เลยติดตลอดครับ ร้อนเลยถ้าเกิดสักพักหนึ่งมันก็จะดับเองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเคลื่อนไหว เราสามารถที่จะปรับให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ มีความไวมากขึ้นได้ก็คือให้มันกว้างขึ้นได้โดยปรับ VR 2 ตัวที่อยู่ด้านนี้นะครับ แต่ว่าอันไหนไวอันไหนค่อยก็คือต้องไปปรับเองครับตรงส่วนนี้นะฮะ ครับผม ถ้าเกิดว่าเราต้องการกลับสู่โหมด manual ใหม่แล้วก็กดเลขใดๆก็ตามนะครับ ที่ให้หลอดไฟมันติดอย่างเช่นอย่างนี้ครับ1 2นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเคลื่อนไหว อันนี้คือกลายเป็นโหมด manual โดยอัตโนมัติแล้ว มันก็จะไม่รับค่าจากเซนเซอร์แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดโหมด auto ได้ก็คือต้องกดปุ่มสีแดงนั่นเองนะครับส่วนนี้ ถ้าเกิดโหมด manual ก็สามารถ เปิดปิดได้ผ่านจากรีโมทนะครับ ครับตรงส่วนนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ
คือลองถ้าไอเนี้ยเราไม่ต่อนี่ไม่ต่อโปรแกรมผ่านจากคอมใช่ไหมครับแล้วมันจะยังติดอยู่ไหมครับ
ไม่ ก็คือตรงนี้ครับเป็นแค่ supply ไม่ได้ต่อโปรแกรมแล้ว
อืมครับ
ก็คือโปรแกรมเนี่ยมันจะอยู่ใน Arduino Uno ของเราอยู่แล้ว
อ๋อมันจะ save อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ มันจะ save อยู่นี้อยู่แล้ว แต่ว่าเนี้ยที่ผมต่อคือเป็น supply ไง
อ๋อครับครับ
คือมันต้องใช้ supply 2อันก็คือ 1 220โวลต์ของตัวหลอดไฟ กับอันอีกอันนึงก็คือส่วนของ
อ๋อ
Uno มันต้องแยกไฟกัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะกวน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมถอดตัวนี้ไปปุ๊บเราก็อาจจะไปหาที่ชาร์จของโทรศัพท์มือถือซัมซุงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์ขอให้หัวเป็นหัว USB แบบเนี้ยที่เสียบเข้าไปได้ก็พอละ
ครับ
มันต้องการไฟแค่ 5 โวลต์ แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ ส่วนอันอื่นก็คอมจริงๆไม่ต้องต่อก็ได้ครับ เพราะว่าโปรแกรมมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับครับ อันนี้ก็จะมีหลอดไฟมีอะไรว่ากันไปครับ
มีอะไรถามเปล่า แล้วในกรณีที่เราจะปรับค่าปรับอะไรนี่คือเราเข้าไปปรับในตัวเลขจากในโค้ดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปรับในนี้เนี่ยนะข้าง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 เนี่ยมันจะมี VR เหลืองๆอยู่เนี่ย
อ๋อหมุนปรับเอาเลย
ถ้าเกิดใช่ใช่หมุนปรับเอาเลยแต่ว่าไวมากไวน้อยเราก็ต้องทดลองเองอะถ้าเกิดปรับไวมากๆมันก็จะค้างไปเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าหมาแมวอะไรก็ตรวจจับได้หมดอ่ะ
อ๋อ โอเคแต่แบบแต่อันนี้มันก็ balance แล้ว
โอเคก็เลยปรับไว้แบบให้มันพอทดสอบได้ครับเพราะไม่งั้นไวเกินก็ติดตลอดเลยมันยังไม่ดับแค่นั้นเอง กว่าจะดับนานๆอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
ครับ ตัวรีเลย์นี้ก็เป็นขนาด 10 แอมป์เอาหลอดสปอตไลท์มาใส่ก็ได้ แต่ว่าอยากให้เกิน 10 แอมป์แล้วกันก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
นี่ก็ต้องระวังนะถึงจะละลายมันร้อน
ครับผม
<laughs> ครับ ข้างล่างก็เดินสายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะอยู่ข้างใน อันนี้เส้นนี้ต้องระวังหน่อย เส้นสีน้ำเงินเป็นไฟ 220 ถ้าเกิดไปดัดแปลงไปต่ออะไรเพิ่มนี่ก็ต้องระวังครับว่ามันเป็นไฟ 220 อันนี้เป็นไฟ
อืมครับ
5 โวลต์ไม่เป็นไรให้แยกกัน ให้แยกกันนะครับ ครับโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับโอเคครับ stop ได้ครับ